ทำไมถึงชื่อว่า M69 Derby นะครับดาร์บี้แมตช์ระหว่างเลสเตอร์กับโคเวนทรีนะครับตัวแทนจาก 2 ฝั่งนะครับมิดแลนด์ตะวันตกกับมิดแลนด์ตะวันออกนะครับเวสต์มิดแลนด์กับอีสต์มิดแลนด์นะครับ M69 นะครับคือชื่อถนนมอเตอร์เวย์เชื่อมนะครับระหว่าง 2 เมืองนะครับเลสเตอร์กับโคเวนทรีระยะทางของ 2 เมืองนี้เนี่ยระหว่างโคเวนทรีกับเลสเตอร์เนี่ยห่างกันประมาณ 25 ไมล์นะครับถ้าเป็นกิโลเมตรเนี่ยก็ประมาณ 40 กิโลนะครับระหว่างเลสเตอร์โคเวนทรีเมื่อทศวรรษปี 1960 ถึง 2000 นะครับเรียกได้ว่าแบบ 2 เมืองนี้ 2 ทีมนี้เนี่ยชิงดีชิงเด่นอยู่ในดิวิชั่นเดียวกันมาตลอดนะครับแต่พอหลังๆเนี่ยพอผ่านปี 2010 มาเนี่ยโอเคเลสเตอร์เลื่อนชั้นขึ้นมาพรีเมียร์ลีกแล้วโคเวนทรีก็ตกไปก็ไม่ค่อยได้แบบเจอกันอะไรเงี้ยนะครับแต่พอเจอกันทีไรเดือดตลอดนะครับไม่อาจจะไม่เท่ากับเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้นอร์ทลอนดอนดาร์บี้แดงเดือดนะครับหรือว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แต่ว่าเวลาเจอกันทีไรไม่ยอมกันนะครับมันเหมือนเป็นการแบบดาร์บี้แมตช์ท้องถิ่นของ 2 ทีมนี้ 2 เมืองนี้และวันเสาร์นี้ครับ 18:30 18:30 น.เลสเตอร์จะเปิดเทงพาวเวอร์สเตเดียมรับเมืองของโคเวนทรีในแชมเปี้ยนชิพเราไปลุยกันครับทุกคนพลังแล้วเจอกันครับ